ส่วนความเป็นอยู่ภายในพื้นที่พักพิงชั่วคราวผู้หนีภัยจากการสู้รบที่บ้านถ้ำหินอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะคะตอนนี้ได้รับการดูแลจากภาครัฐแล้วก็หน่วยงาน NGO ค่ะซึ่งผู้ประสบภัยต่างก็พอใจในคุณภาพชีวิตที่ดีโดยเฉพาะในด้านการศึกษานะคะที่ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานเช่นเดียวกันกับเด็กที่อยู่ในประเทศไทยติดตามรายละเอียดได้จากรายงานค่ะ
เด็กหญิงหน่อทูวา หนึ่งในผู้อพยพในพื้นที่พักพิงชั่วคราวผู้หนีภัยจากการสู้รบบ้านถ้ำหิน อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ภายใต้การดูแลของภาครัฐและหน่วยงาน NGO เธออพยพมาพร้อมพ่อกับแม่ได้ 3 ปี เนื่องจากเหตุความไม่สงบภายในประเทศบ้านเกิด วันนี้เธอรู้สึกมีความสุขกับชีวิตความเป็นอยู่ในพื้นที่พักพิงแห่งนี้ ที่ไม่ต้องคอยหวาดผวากับเหตุการณ์ความรุนแรงที่เธอเคยประสบ ยิ่งไปกว่านั้นยังได้มีโอกาสเรียนหนังสือในหลักสูตรขั้นพื้นฐานเช่นเดียวกับเด็กในประเทศไทย ทำให้เธอมีความใฝ่ฝันอยากเป็นครู เพื่อที่จะได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับเด็กๆในชาติพันธุ์ ได้มีความรู้เช่นเดียวกับเธอ
အမေဆွညာရဲတော့ကရတတရမ်ရဲတော့မဒုကီပကလူ
เช่นเดียวกับเด็กคนอื่นๆ กว่า 1,331 คนในพื้นที่พักพิงแห่งนี้ ต่างมีความสุขกับชีวิตใหม่ และการศึกษาขั้นพื้นฐานที่พวกเขาได้รับอย่างเท่าเทียม ทั้งวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศาสตร์ ภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และสุขศึกษา รวมทั้งยังได้เรียนภาษาอย่างภาษาอังกฤษ ภาษากะเหรี่ยง และภาษาพม่า นอกจากนี้ยังได้ฝึกอาชีพทั้งในด้านการเกษตร ซึ่งมุ่งเน้นการปลูกพืชอินทรีย์ และเลี้ยงสัตว์ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากนี้ยังมีการฝึกงานช่าง 10 สาขา ร่วมกับการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ เมื่อเรียนจบหลักสูตรตลอดระยะเวลา 150 ชั่วโมง จะได้รับใบรับรองการทำงาน ทั้งในประเทศไทย ประเทศบ้านเกิด และประเทศที่ 3 อย่างประเทศในแถบยุโรป สหรัฐอเมริกา และออสเตรเลียได้ทันที
เฮฟเดโกเวยခွိနီဝလာဒါလာတကူပါကူစီဒိုနီပါကေဒါပဲအိုလာမလာ
ตาชอช่วย
အရှာထွေမချဝဒါဝဲလာဟိဘခပိုလပွဲဒူညနေဒိုနီပါနေဝေး
เอโรเกจูสระ เลมาลุดา
วันนี้ผู้อพยพที่พื้นที่พักพิงแห่งนี้กว่า 7,000 คน ต่างมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี และรู้สึกปลอดภัยภายหลังจากต้องหลบหนีมาขอพื้นที่พักพิง เนื่องจากเกิดเหตุความไม่สงบภายในพื้นที่ประเทศต้นทาง เช่นเดียวกับอีก 8 พื้นที่พักพิงชั่วคราวในประเทศไทย ในพื้นที่จังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี ตาก และแม่ฮ่องสอน ซึ่งในปัจจุบันมีจำนวนผู้อพยพทั้งหมดกว่า 190,000 คน ใช้งบประมาณในการดูแลราว 6 ล้านบาทต่อวัน ซึ่งภาครัฐของไทยและหน่วยงาน NGO ได้ร่วมกันดูแลตามหลักสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน ทั้งในด้านการศึกษา สาธารณสุข โภชนาการ และส่งเสริมอาชีพเพื่อให้กลุ่มคนเหล่านี้มีความสุข ปลอดภัย และได้รับการดูแลเช่นเดียวกับสิ่งที่มนุษย์ด้วยกันควรได้รับ